โอ้ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณสะพานแขวนสวรรค์วรนายกนะคะ สะพานนี้จะเป็นสะพานที่ข้ามฟาก ไปฝั่งโน้นนะคะเพื่อนๆไปฝั่งโน้นเลย
เดินไม่ได้ครับ
นะคะ ใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ รถยนต์ข้ามไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ ได้
ดูน้ำตอนนี้นะคะ ก็
อยาก
จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอสวรรคโลกเหมือนกันนะคะ เขาเรียกสะพานแขวนนะคะ คอสะพานทั้งสองด้านนะคะ น้ำเปี่ยมไปแล้วนะเพื่อนๆ เต็มเปี่ยมทั้งสองด้านไปแล้ว เต็มเปี่ยมแต่ว่าคานกั้นน้ำจะแข็งแรงนะคะ แต่ด้านโน้นก็จะมีน้ำขึ้นมา ด้านโน้นนะคะ ก็จะมีกระสอบทรายกั้นไว้แล้วก็สูบนะคะ
ไปชมกันดูนะครับเยอะแล้วก็ ถ่ายรูป
ตรงนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มีการสูบน้ำออกลง
ก็จะมี พ่อแม่พี่น้องสัญจรเยอะนะ
สูบน้ำลงไปใต้ดินนะคะเพื่อนๆสะพานนี้จะสวยมากเลย
ประชาชนนะครับข้ามสะพาน เรียกว่าเขาข้ามกันประจำก็เลยชิน ไม่น่ากลัว เคยขับมอเตอร์ไซค์ข้ามมาแล้ว
ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยว
เรามาดูสถานการณ์
อะไรนะฮะ
โดยทั่วๆไปนะคะ
เออน้ำมันไปไม่ทัน
จุดที่ให้ชมครั้งแรกก็เป็นอีกที่หนึ่งนะเพื่อนๆเรียกสะพานเหนือ แต่ตอนนี้เป็นสะพานแขวนสะพานข้ามฟาก ไปอีกอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้
โลก การเล่นติด ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าตรงนี้ประมาณสัก ห้า โลประมาณนี้ ก็จะไปเป็นสะพานกลาง คนก็จะเยอะมาก แต่ตรงนี้ก็เป็นสะพาน สะพานแขวน นะครับสะพานแขวน เอ่อ สัญจร เรื่อยๆ
ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ตั้งแต่ปี ห้าสี่เนาะ
น้ำขึ้นมาเรื่อยๆเลย
แต่ปีห้าสี่ที่ท่วมหนัก อันนี้ก็ใกล้ใกล้วิกฤตนะครับแต่ยัง ยังไม่วิกฤต อะไรครับ ได้ฟังดูนะครับ นะครับ อะไรครับ
น้ำเชี่ยวมากเลยเพื่อนๆกระแสน้ำเชี่ยวแรง
ไปยังครับ
ปึ๊บเดี๋ยวเดินมาด้านนี้แป๊บ ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณที่ ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ